ขวาหน่อยครับขวาหน่อย แต่พวงมาลัยขวาหน่อยครับ
มามา
อ่าพวงมาลัยตรงหน่อย
อ่ะโอเคละโอเคละมา
เออ
มาอีกมาอีก มาอีก มาอีกครับ ตรงละเออมาเลยมาเลยมาอีกอีก อีก
เอาขวานี้
พวงมาลัย
ขวา
ขวาขวาขวานิดนึงอีกอีก พอ อ่ะ
วนวนเลยครับ
มา
ครับมาเลยครับมาเลยมาเลย
มาเลย
อ่า
อ่าโอเค
ผมเล็งโป่งให้ผ่านแล้วผ่านแล้วห่างเยอะ
โอเคผ่านละ ไป
มาเลยมาเลย
จ้ะ
ไปเลย
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำไมถอยไปเทคหน่อยครับ
ถอยแป๊บถอยอีกนิด
ถอยนิดนึงแล้วก็กระแทกมาหน่อย
โอเค
อ่าแล้วก็เดินหน้ามาเลยออกแรงนิดนึง ไม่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 
พอ
ถอยนี่ครับ อ๋อหักหักล้อไปทางขวานะครับล้อ
ล้อตรงๆ พอ
อ่าเอาได้ ต้องปั๊มทีเดียวเลยครับ
พอ
ทีเดียวเลยเอาใหม่ปั๊มทีเดียวเลยวืดเดียวเลย เด้งทีเดียวเลยอ้าวทีเดียวเลยครับ หักล้อไปตรงนี้นิดนึงหักล้อไปทางขวานิดนึง ครับแล้วก็ทีเดียวเลย
โป่งไม่แตก
ไม่แตกครับโป่งพ้นมาแล้ว หน้าไปเลย โอเค
โอเค
ไปเลย ไปเลยไปเลยรอดรอดรอด
ไม่แตกบอกแล้ว
แล้วโอ้ขายราคาพิเศษให้อยู่ไม่เป็นไรโป่งแตก ซื้อทีละข้างออก สบาย เพชรออก นี่แรงด้วย ไหนลั่นอะไรไม่รู้
โอเคอยู่
แหนบแหนบลั่นเฉยๆหลบดีกว่า ครับ
ถอยไป
อาจจะเหยียบหินก้อนนี้มาดีกว่าเนี่ยเหยียบก้อนนี้เลยเนี่ย
ไม่ขึ้นลายไหนพี่ลายเดิมนี่นะ
ขึ้นนี่เลยเหรอ เอาลายเดียวกันใช่ไหม อ่าไปเลยครับ
ล้อซ้ายขึ้นหินนี้ครับ ถอยอีกนิดอีกนิดนึงโอเค มา ถอยถอยอีกนิด
หักล้อตรงมาอ่าล้อตรงแล้วก็เทคมาเลยครับ
พอ พอเทคขึ้นมาก่อน พอพอพอ
ล้อมันไม่ตรง
ถอยไปอีกนิด ล้อตรงขึ้นมาก่อนพอ เดี๋ยวแป๊บนึง หลุด พี่หลุดอีกแล้ว
ไอ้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 ที่ขึ้นขึ้นมาก็เริ่มเจ็บกันทีละน้อยทีละน้อย
พี่สุคนแรกเลยอ่ะ
อ่ะ
พี่สุมาก็มาพี่เต้ย พี่สุอะ
ก็น่าจะมีแค่สองคนนี้แล้วแหละคนอื่นนะผมก็แค่งอแค่นั้นแหละพอละ
นี่เป็นอะไรครับ
เบเบ้ใช่ไหม
เผาขาดครับ
โอ้
ขาดเผากลาง
เกากลางอ๋อ
ครับขาด ขาดตรงข้อต่อ
อ๋อขาตรงรอยออก
ใช่ครับ
แปดทิศอะครับ
นี่หนักสาหัสมากเลยพี่
หืม
โป่งอ่ะ
โป่งอะไรอ่ะ
โป่งดินดำอ่ะไปอ่ะสองวันอ่ะสามวันอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เมาเว้ย
อ๋อ
เมาทะเลด้วย ตอนไหนเนี่ย
รอเวียนรอเวียน โอเค รอเวียนรอเวียน อ๋อ เดินขึ้น อ๋อ ครับ ตอนนี้เราอยู่ ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ ของนางหย่องฝนก็เทลงมาเพลาก็ขาด อ่าคันชักคันส่งก็พังเป็นบางคันแล้วนะครับ มันครับคลิปนี้ รอติดตามชมครับ